สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมากิน พาสต้าสปาเกตตี้โบโลเนสซอสนะคะ ทำเองกับมือเลยรีบกลับบ้านมาเลิกงานรีบมาทำนะคะ ทำให้น้องมะลิกินด้วยนะคะ ตัวอ้อยเองชอบใส่ตาบาสโกนะคะ ตาบาสโกอร่อยมากๆนะคะ ชีสเยอะๆ บ้านอ้อยกินสปาเกตตี้โบโลเนสใส่ผักนะคะ ใส่ผัก ก็จะมี บวบฝรั่ง หอมใหญ่ หอมแดง แครอท แล้วก็พริกแดงนะคะ พริกหยวก มาจ้า มาจ้า เอาละค่ะ มากินกันเลยนะคะ อืม มาค่ะ Bon appetito บ้านนี้เขาก็จะบอกว่า smakelijk ทานให้อร่อยนะคะ มาทานกันเลยจ้า อืม รสชาติของตาบาสโกจะออกเปรี้ยวๆ ฉุนๆ ชอบมาก ชอบมาก อืม อร่อยจริงๆ <coughs> สำลักตาบักตาบาสโก้นะคะ อืม ตามมา ครอบครัวนกอีกานะคะ มาร้องเพลงให้ฟัง กัดทั้งพวงเลย อืม ก๊าซ ภาษาเบลเยียมก๊าซนะคะมันก็คือชีสค่ะต้องขอโทษด้วย ไอ้พูดแต่ก๊าซก๊าซชีสค่ะชีส อืม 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 กินหมดแล้วนะคะ เกลี้ยงชามเลยนะคะ เกลี้ยงชามเลย ชามสปาเกตตี้อ๋ออิ่มแล้ว อร่อยมากๆเลยนะคะ ยังไงก่อนจากกันไปคลิปนี้นะคะ ตัวอ้อยเองก็ขอ ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ขอฝากช่องชอบกินแซ่บนี้ไว้ในอ้อมอกของทุกๆคนด้วยนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครเป็นเพื่อนใหม่นะคะ เอ็นดูกันเห็นใจกันนะคะ รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มาชมคลิป อ้อยนะคะ ว่าจะกินอะไรกันต่อไป แล้วก็ชมคลิปกันก่อนใครเลยนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้านบนด้วยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ